กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดในตอนนี้ผมกับเพจหลัก Official เนี่ยก็ได้มีการปล่อยข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาแล้วผมซึ่งข้อมูลที่พี่ลิงจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนตรงตัวรายละเอียดของ Patch Note patch ใหม่ว่าในส่วนของตัว patch ใหม่นี้เนี่ยตัวเกมจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามากันนะผมเพราะฉะนั้นเราก็มาดูก่อนว่า patch ใหม่นี้อะไรกันบ้างที่มีการอัปเดตเพิ่มเข้ามาภายในตัวเกมก็มาดูกันเลย มาเริ่มกันอย่างแรกเลยผมกับข้อมูลเสริมหัวข้อหลักก็คือการอัปเดต CODM Season 1 New 2021 ครับผมก็คือจะเริ่มต้นนับศักราชใหม่เลยก็คือเริ่มต้นซีซั่น1ใหม่อีก 1 ครั้งครับผม เพิ่มจัดเต็มในส่วนของตัวอาวุธใหม่โหมดใหม่แผนที่ใหม่แล้วก็ทักษะ Operator Skill ใหม่ๆ ในส่วนวันของการอัปเดตซีซั่นผม confirm แล้วจะเป็นวันที่ 27 มกราคมนี้ผมหรือก็คือนับถอยหลังอีกประมาณ 3-4 วันนั่นเอง หรือถ้าเกิดว่าจะนับวันที่ตรงเนี่ยก็พูดง่ายๆผมเป็นวันพุธก็ได้นะ ก็คือพุธที่จะถึงนี้นั่นเองเนาะ ถัดมาผมกับของรางวัลในส่วนของตัว Battle Pass นะผมซึ่งจะแบ่งแยกเป็นสายเติมและก็สายฟรีซึ่งเราจะมาดูกันในทีละส่วน มาดูฝั่งของสายเติมกันบ้างดีกว่าผมปืนที่จะปรากฏมาเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 กระบอกครับผมก็จะมี FR.556 HBRA3 HG40 Locus แล้วก็ Cordite ซึ่งรูปภาพของตัวปืนผมบางส่วนเนี่ยก็มีการปรากฏออกมาแล้วก็มาดูก่อนว่าหน้าตา skin เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เริ่มกันด้วยกระบอกแรกเลยผมกับปืน FR.556 ครับผมซึ่ง skin ตัวนี้เนี่ยก็อยู่ใน gameplay ปล่อย trailer ล่าสุดครับผมของตัวปืนใหม่จาก Official นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีแนวโน้มรู้สึกว่าปืนใหม่ตัว skin นี้แหละน่าจะเข้ามาใน Battle Pass นั่นเอง และกระบอกถัดมาผมเป็น HBR A3 ใน skin อันใหม่ ถัดมาด้วย HG40 ผมใน skin อันใหม่ และก็ตบท้ายด้วยรูปภาพของปืน Locus ใน skin อันใหม่ผมซึ่งคอไดเนี่ยอันนี้พี่ลิงยังไม่มีภาพปรากฏออกมานะก็เลยหารูปให้ไม่ได้นะ และตามมาด้วย Battle Pass ของผู้เล่นที่เป็นสายฟรีผมอย่างแรกเลยกับการเปิดตัวปืนใหม่ FR.556 ปืนไรเฟิลจู่โจมรูปแบบอัตโนมัติครับผมที่จะมาพร้อมกับการควบคุมแรงดีดที่เหนือกว่าและในการยิงระยะต่างๆของตัวปืนผมซึ่งเหมาะสมกับการตั้งแคมป์ไปจนถึงความสามารถของการยิงอย่างรวดเร็วที่มีอานุภาพของการยิงที่เหมาะสมสำหรับการใช้ในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างดีเยี่ยม อันนี้เนี่ยก็เป็นการ confirm แล้วผมว่าปืนใหม่เนี่ยจะแจกในตัวของ Battle Pass สำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีผมใครอยากได้ปืนนี้ก็ต้องเก็บ level Battle Pass ให้ถึงตัวเกมกำหนดเอาไว้นะ และถัดมาผมในส่วนของตัวละครตัวใหม่ประจำซีซั่นนี้ผมก็ confirm แล้วว่าจะมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะผมหนึ่งในนั้นเนี่ยจะมีตัวละครใหม่เป็น FTL ที่เห็นภาพจาก Official เนี่ยเห็นแบบตัวเต็มเลยนะ ถัดมาผมกับตัวละครตัวที่2ของผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นตัวละครที่อยู่ในคลิปของ FR.556 ผมก็จะเป็นตัวใหม่ที่น่าจะอยู่ใน Season Pass อีกเหมือนกัน แล้วก็ตัวที่ 3 กับตัวที่ 4 ผมถึงแม้ว่าเราจะไม่มีภาพครับผมแต่เราสามารถหาข้อมูลโดยการอ้างอิงชื่อจากในภาคของ PC ได้ก็จะเป็นทั้ง 2 ตัวละครตัวนี้นั่นเองครับผมโดยรวมเนี่ยตัวละครในทีมนี้ผมจะเป็นทีมแนวหุ่นยนต์หรือเป็นแบบซูเปอร์ไซบอร์กนั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลย และอย่างถัดมาผมกับ Operator Skill ตัวใหม่ผมกับตัว Gravity Vortex Gun ที่จะมีความสามารถในการยิงกระสุนพลังงานแรงโน้มถ่วงใส่ศัตรูและมีความสามารถในการระเบิดทำความเสียหายเป็นวงกว้าง ในส่วนของรายละเอียดของตัวปืนเนี่ยพี่ลิงก็เคยทำ spoil รีวิวไว้ในเซิร์ฟ test แล้วผมก็คือเป็นปืนที่มีพลังการทำลายล้างที่รุนแรงแล้วก็ทำความเสียหายเป็นวงกว้างที่ดีมากเลย และถัดมาผมในส่วนตัวอาวุธใหม่ อันนี้เนี่ยก็มีการ confirm ขึ้นมาแล้วผมทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันนะ โดยในส่วนของอาวุธปืนนะผมจะมี 2 กระบอกก็คือ FR.556 และอีกหนึ่งกระบอกของผมก็คือปืน SKS ซึ่งในส่วนของรายละเอียด SKS ของผมตอนนี้เนี่ยทางเพจหลักยังไม่มีการปล่อยข้อมูลเพิ่มเติมอะไรมาเยอะนะ รู้เพียงแค่ว่ามันเป็นปืนตระกูลสาย Marksman Rifle แค่นั้นนะผมโดยสำหรับวิธีการปลดล็อกของ SKS ผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นปืนที่แจกจากกิจกรรมประจำซีซั่นครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอได้เลยสายฟรีก็สามารถได้แบบง่ายๆเหมือนกันนะ แล้วก็ตามด้วยของมาอีกหนึ่งชิ้นนะผมคราวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนตัวอุปกรณ์เสริมก็คือระเบิด โดยจะเป็นอุปกรณ์เสริมในระเบิดลองครับผมแก๊สน้ำตา เมื่อเราทำการโยนใส่พื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยจะเกิดเป็นแก๊สน้ำตาอย่างต่อเนื่องทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนไหวช้าลงและติดสถานะตราผ้ามัวและก็ไอ โดยในส่วนของรายละเอียดของระเบิดใหม่นี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ลิงรอไปทำในตอนเซิร์ฟเวอร์จริงอัปเดตเข้ามาเลยจะดีกว่านะเพราะว่ามันค่อนข้างมีอะไรที่น่าสนใจเยอะอยู่นะ ถัดมาผมกับการเพิ่มระบบใหม่ในโหมดของ MP ตามด้วยโหมดใหม่ล่าสุดของผม 3 vs 3 หรือก็คือโหมด 3 vs 3 ตามปกติทั่วไปผมก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านั้นนะ ก็คือเพิ่มจาก 1 1 2 2 คราวนี้ก็เป็น 3 3 และต่อด้วยโหมดใหม่อีกหนึ่งโหมดนะผมก็โหมด Attack of the Undead 20 โดยการเล่นในโหมดนี้ผมแน่นอนว่า Attack of the Undead ธรรมดา 10 คนเนี่ยมันอาจจะไม่จุใจผมคราวนี้เพิ่ม limit การเล่นเป็นทั้งหมด 20 คนด้วยกันนะผม บอกเลยว่ามันแน่นอนผมโดยตอนเริ่มต้นเนี่ยจะมีผีให้จากตอนแรก 1 ตัวคราวนี้ก็จะเพิ่มเป็น 2 ตัวด้วยกันนะผมทำให้การเอาชีวิตรอดของเราเนี่ยยิ่งมีความท้าทายมากขึ้นไปอีก และถัดมาผมกับการเพิ่มโหมด Hardcore ใหม่ทั้งหมด 2 โหมดนะผมก็จะเป็น Hardcore Headquarter แล้วก็ Hardcore Hardpoint ผมทำให้ limit การเล่นของในโหมดนี้เนี่ยมีความยากขึ้น และเพิ่มเติมแผนที่ใหม่ผมในโหมดของ MP กับด่านห้างสรรพสินค้า และนี่คือภาพลักษณะของตัวด่านผมที่ปล่อยมาจาก Official Page หลักครับผมก็สังเกตได้ว่าเป็นด่านที่อยู่ในขนาดกึ่งๆขนาดกลาง และก็มีพื้นที่ต่อสู้เนี่ย2ชั้นก็คือชั้นล่างกับชั้นบน และในฝั่งของโหมด Battle Royale ผมก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันเพิ่มในส่วนของตัวโหมดใหม่ผมที่จะเน้นความเร็วในการเล่นครับผมจะมีผู้เล่นสูงสุดเพียงแค่ 40 คนเท่านั้น และวงการต่อสู้ผมจะแคบมากกว่าปกติทั่วไปทำให้การเล่นในโหมดนี้เนี่ยจะใช้เวลาเนี่ยประมาณ 10 นาทีเท่านั้นต่อการเล่นใน 1 รอบโอ้โหเรียกได้ว่าใครที่ไม่ชอบการฟาร์มเยอะๆผมชอบลงไปบวกกันทันทีเนี่ยก็ได้เรียกว่าโหมดนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลย เอาล่ะแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วผมกับการอัปเดตในส่วนตัวการ buff และก็การ nerf ของตัวปืนต่างๆ ก็มาดูดีกว่าว่าปืนไหนจะโดนอะไรกันบ้างในซีซั่นหน้า มาเริ่มกันกระบอกแรกเลยผมกับปืนสาย AR Man O War ใน patch หน้าผมตัวปืนจะได้ buff เพิ่มจำนวนของตัวลูกกระสุนอย่างมากครับผม เพิ่มลูกกระสุนเหรอ <laughs> ก็รู้สึกว่า มันก็อาจจะไม่ได้ buff แรงขนาดนั้น แต่ก็ดีกว่าไม่มีการ buff อะไรเลยนะสำหรับเจ้าตัว Man O War ผมใครที่เป็น main Man O War เนาะก็อาจจะรู้สึกดีใจขึ้นมานิดนึงนะถัดมาผมกระบอกที่ 2กับปืนสาย SMG กับปืน GKS ได้ buff เพิ่มความไวในการ reload อย่างมาก ต้องถามว่า GKS ผม ถ้าเกิดว่ามองในมุมมองของเซิร์ฟเวอร์โซนเอเชียเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ผมบวกกับใน patch นี้เนี่ยมันเป็น patch ของ AR นะก็เลยไม่ค่อยเห็นคนเล่นกันผมแต่ว่าในเซิร์ฟนอก GKS ก็เป็นหนึ่งใน SMG ที่มีคนเล่นเยอะมากๆเลยเหมือนกันไม่แพ้กับตัว f e n e t เลยผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นทางด้านของการ buff ไปในเซิร์ฟนอกมากกว่าในโซนเอเชียของเรานะสำหรับเจ้าตัว GKS อันนี้นะ และถัดมาผมกับกระบอกที่ 3 กับปืน ASM10 กระบอกนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทั้ง buff และก็ทั้ง nerf ผมในเวลาเดียวกันเลย แล้วก็มาดูก่อนทีละส่วนว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามากันนะ โดยสิ่งที่มีการเปลี่ยนไปอย่างแรกเลยผมกับตัว M10 ก็คือของแต่งครับผมในส่วนของตัวพันท้ายที่ไม่ติดพันท้ายเนี่ย จะมีการเพิ่มความไวในการประทับของตัวเล็งให้สูงขึ้นนะผม อันนี้ก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถขึ้น scope เร็วขึ้นใช่หรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นการ buff นะในส่วนแรกนะ และนอกจากนั้นยังไม่พอผมอย่างที่ 2 ก็คือตัวนี้แหละตัวเดิมเลย ก็จะมีการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วย เมื่อเราเนี่ยไม่ติดพันท้ายนะ และในส่วนที่ nerf ของตัวปืนนะผมก็คือตัวปืนนะผมจะโดนลดระยะการยิงสูงสุดลงครับผม เรียกได้ว่าปืน AF10 ครับผม ลดระยะการยิงสูงสุดลง โอ้โห เรียกว่าหนักสาหัสสากรรจ์มากๆเลยผม เพราะปกติเนี่ย ปืนทั่วไปผมการโดนลดระยะการยิงเนี่ยมันคือการสื่อในว่าปืนนั้นมันโหดมากครับผม คือมันยิงได้หลายระยะเกิน มันควรจะโดนลดทอนของ damage ลงมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่า AF10 ครับผมโดนหนักมากๆ ถึงแม้ว่าอาจจะดูโดนแค่ลดระยะการยิงก็ตาม แต่ลดระยะเนี่ยอย่าลืมว่ามันสามารถสร้างความเสียหายของลูกกระสุนเนี่ยเพิ่มได้ 1-2 ลูกเลยนั่นเองนะ และกระบอกถัดมาผมกระบอกที่ 4 ก็ยังอยู่กับปืนสาย AR เหมือนเดิมกับปืน DR-H โดย patch นี้ผมก็โดน nerf แล้วผมกับลดความไวในการ reload ลงหลายคนอาจจะมองว่าลดความไว reload เนี่ยเอ้ยมันดูไม่น่าส่งผลเลยมาก แต่เวลาเล่นจริงๆเนี่ยไอการ reload และลดความไวลงมาเนี่ยมันทำให้จังหวะในการเล่นเนี่ยมันเสียได้ผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าโดนหนักอยู่พอสมควรนะเป็นการเตือนแบบทางอ้อมๆหรือว่าตัวปืนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมในระดับหนึ่งครับผมถึงแม้ว่าในเซิร์ฟเวอร์เอเชียของเราเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยได้รับความนิยมนะแต่ว่าในเซิร์ฟนอกเนี่ยอย่าลืมว่าเขาเป็น main AR เยอะผมเล่นกันเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โดนมานิดนึงแล้วผมเป็นการตักเตือนนะ และกระบอกสุดท้ายผมกับปืน Annihilator ผมลดความเสียหายต่อการทำ damage ต่ออุปกรณ์ Score Streak กับผมอย่างเช่น Shield Torrent XS1 Go at Stealth Chopper Veto แล้วก็พวกโล่ shield ต่างๆ ก็เรียกว่าความสามารถในการยิงต่ออุปกรณ์ Score Streak หรือว่าอุปกรณ์การเรียกแต้มพิเศษเนี่ยจะลดลงผมแต่การฆ่าคนเนี่ยก็ยังฆ่าได้ง่ายเหมือนเดิมนะก็คือ 1 นัดนะ และเพิ่มเติมในส่วนของการแก้ปัญหาของบั๊กครับผมที่มีการ confirm ยืนยันแล้วก็คือการแก้ปัญหาของบั๊กความเร็วในการเคลื่อนที่ของการคลานในขณะที่ผู้เล่นคนอื่นนะผมเห็นว่ามันคลานเร็วเกินจริงครับผมทั้งในโหมดของ MP แล้วก็โหมดของ BR ในส่วนของบั๊กอื่นๆกำลังอยู่ในช่วงของการทยอยการแก้ไข และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดตในส่วนของตัว Patch Note ตัวใหม่ล่าสุดของ Battle Pass ซีซั่นที่ 1 ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ผม และก็เหมือนเดิมว่าสำหรับเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นยังไงสำหรับตัว Patch Note ในซีซั่นหน้าเนี่ยถึงการ buff การ nerf แล้วก็ของอื่นๆเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันได้ที่ข้างใต้ description นั่นเองเนาะและเหมือนเดิมสำหรับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้ว บ๊ายบาย